มาลูซี่มากินข้าวมาลูกมา อ่ะลูซี่ลูซี่ อ่ะใครจะมาหาแม่ก่อนคุณดู เออเออมา มาลูซี่มาลูกมา ใครจะมาหาแม่ ใครจะมาหาแม่เอาเอาคนละทิศคนละทางไม่ได้แล้ว
ไปแล้ว
ไม่ได้แล้วไม่ได้ แทน แทน นู่นน่ะนู่นน่ะอุ้ยอุ้ย ลูซี่มาหาแม่มา มาลูซี่มาหาแม่นะ เออ มา เอามา
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วเอ้ยอิจฉา ลูซี่มาอยู่กับแม่นะเออมามารักลูซี่แม่รักลูซี่นะ แทนมาไหมแทนมาไหมอุ้ยอิจฉา ไอตัวนี้อิจฉาแม่ดูดูดู อิจฉา กลัวแม่รักลูซี่กว่าดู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 แทนมันอ่อนนี่ โอ้ยแทนมันอ่อนจริงๆเลย มามามา ดู ขี้อิจฉาใช่ปะ
ว่าไม่ได้จับตัวไม่ได้อุ้ม
เออกลัวไม่อุ้ม อิจฉาจังเลยอิจฉาพี่เขาเหรอลูกหืม แทนอิจฉาอืม กลัวไม่อุ้มอืม ให้เกาไหมให้เกาไหมให้เกาไหมลูก
<laughs> ยังไม่โตโตไม่พอ
เกาแล้วอืม
เหรอ
ให้เกาแล้วเมื่อเช้าอ่ะ อืออิจฉาไอ้นกตัวนี้ นกตัวนี้อิจฉาพี่ อืม สวยมากเลยนี่
อืมรอ
หล่อมากเลย
ผู้ตัวเมียไม่รู้เนี่ย
ตัวผู้ ตัวผู้ครับดูดูดีดดีด
<laughs>
เนี่ย
งอนนะเขาเรียกอะไรนะงอนมันเหรอ
งอนงอนจุก
อืมแก้ม
ทรงพัง
แก้มแดงเลย
ทรงพังแก้มแดงสดตัวนี้สีสดมากเลยเหลืองขมิ้น
อืม สีสดอืม
มีนี่
เสื้อกั๊ก
มีเสื้อกั๊กด้วย
เอาดูข้างหลังนี่ อืมเสื้อกั๊ก
มีเสื้อกั๊กพาด
อืม
ถ้ามองข้างหน้าเหมือนกระเป๋า
เหมือนผ้าพันคอ <laughs> ข้างหน้า
เหมือนกระเป๋าเหมือนกระเป๋ากระเป๋าสะพายเป้
ข้างหน้ามัน
เอาเป้ไว้ข้างหน้านี่ไง
อืม
เอาเป้ไว้ข้างหน้า
เสื้อกั๊ก <laughs>
ลูซี่คะ ลูซี่คะ เอ้ยดูน้องแทนมันอิจฉาพี่ลูซี่ดิ เออ เออ
ไอ้คนนั้นก็คาง
อ่าอ่าอ่าไปอยู่นู่นเลยไม่ต้องมานะไม่ต้องมาหาแม่ เอ้ยอิจฉานู่นน่ะ อิจฉาอิจฉาพี่ลูซี่
อืม
อืมอืมลูซี่ก็จะปีนให้แม่อุ้ม อุ้มพี่ลูซี่ดีกว่า แฮนแม่อุ้มพี่ลูซี่ดีกว่า
เออ
อุ้ยอ่ะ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 ลูกอ่ะ อืม แม่อุ้มพี่ลูซี่นะ อืมอ่ะ อ่ะแทนมาไหม
ไปขึ้นไป
แทนมาอยู่นี่แหละแทนไม่ต้องมา แทนไม่ต้องมาแม่รักพี่ลูซี่ ลูซี่ ลูซี่ แทนมาไหมนี่แม่รักพี่ลูซี่นี่ มาไหม มาขึ้นนิ้วมาขึ้นนิ้วมา มามามา โอ้ย มามามาลูกมาโอ้น้อยใจ น้อยใจน้อยใจ อ่าเอาเอา อืม อืมรักกันรักกันลูก เงาเงาเงารักกันอ่ะรักกันอ่ะรักกันลูก อืม อืม รักกันรักกัน อืม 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 รักกันรักกัน
<laughs>
อืม อ่ะลูซี่รักน้องหน่อย พี่ลูซี่รักน้องหน่อย อืมอืม อืม อืม
ไปกินขนกันเด้อ
อืม แทนทักทายพี่ลูซี่หน่อย อืม อืม จุ๊บกันหน่อยจุ๊บกันหน่อยลูก อืม
ไปป้อนข้าวมัน
อืม